เติมน้ำมันหน่อย
โอ้ my god ทำยังไงอ่ะไม่ว่าไม่
ต้องผัดเรื่อยๆอย่าให้พริกแกงไหม้พอ
เสร็จแล้วจ้าของมุกกี้โยเกิร์ตแตรงเราไปกินกับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวเอ๊ะ
ฮัลโหล โอ้โหแต่ละคน
โทรมา
ทำอะไรกันอยู่
นอนอยู่ค่ะ
ทำไมแต่เช้า
เนี่ย
คิดถึงอ่ะเหงา
เหงาอะไรวะ
อ้าวทำไมคนอื่นไม่รับ
โอ้
วาย
โกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ
อะไร
เราเหงาคุยกับเราหน่อย
โกรธแล้วนะ
เราเหงาหาอะไรทำกัน
หาอะไรคะเพิ่งตื่นค่ะ
ไม่เอาโควิด
เนี่ย
ไม่อยากไปไหน
ทำกับข้าวแบบมื้อเช้าเลย จะได้กินข้าวด้วยกันคิดถึงอ่ะ
ปกติไม่กินอะนะ
ถามยังแต่เนาะ
ทำกับข้าวกันนะ ได้ไหม
ข้าวได้ไง
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ทำอะไรกินดีนะ
เช็ดกล้องไปไหม
ทำอะไรกินดีนี่เข้าสคริปต์หรือเปล่า
ขอเช็ดกล้องแป๊บนึงนะ
อะไรอ่ะถ่ายรายการเหรอถ่ายรายการเหรอ
ถ่ายรายการใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ดี
ทำอะไรดี ทุกคนมีอะไรอยู่ที่บ้านบ้างคะ
ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
แอลครับ
ไม่มีอะไรเลยค่ะ เป็นศูนย์ค่ะ
แล้วก็มีโอด้วยครับ
วิเอาที่มันมีแบบเอาที่มีเหมือนกันอะ
หมู
หมูมีไหม
มี
มีหมูเนาะทุกคนมีหมู โอเค ทุกคนมีพริกแห้งไหมคะ มีพริกแห้ง
ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี
มีมีมีอยู่แล้ว
ตะไคร้ขอตะไคร้
โอ้ยอันนี้ยิ่งไม่มีเลย อยู่หอนะไม่มี
มึงช่วยมีกันหน่อยก็ได้
เอาเอาอะไรที่มันง่ายๆหน่อยไหมเอา
ออกง่ายๆค่ะวันนี้
ผัดพริกแกงได้ไหมง่าย
ทำอาหารไม่เป็นเนาะ
อะไรนะแกงผัดพริกแกง
อะไรปะ
ผัดพริกแกงนี่ง่ายแล้วเหรอ
อะไรนะผัดพริกแกงไงง่ายสุด
สุดๆไหม
จะได้แบบหาอะไรท
มึงดูตอนกูทำอาหารตอนรายการไฟฟ้าฟูดดี
ยั่วกูอยากว่าง
แต่ว่าทำผัดพริก
ไออินไออิน
เขาคงได้ไง
ทำผัดพริกแกงแบบแบบเราจะมีกติกาเพิ่มให้ทำ กติกาก็คือให้ทำพริกแกงเองห้ามซื้อโอเคไหมคะ
อันนี้ง่าย
ไม่โอเค
อันนี้ง่าย
ทำไม่ได้
กำหมัด กำหมัดแล้วนะ
อุ๊ยจะได้หาอะไรทำกันไง
ให้กูตื่นนะ
แบบ ว่า
ให้กูตื่นทำพริกแกงแต่เช้า
โทษนะคะอยู่หอค่ะครกก็ไม่มีค่ะไม่มีครกค่ะ
เนี่ย
สบายแล้ว
ก็เนี่ยใช้อะไรก็ได้มีดหั่นอะไรทุกอย่างแล้วก็ลงไปผัดก็ได้ทำไงก็ได้ให้มันออกมาเป็นผัดพริกแกง
กู
ถ้ามันบอกว่า
ปลุกกูมาทำผัดพริกแกงแต่เช้าเนี่ยนะ
ใช่ เราต้องมีความเผ็ดร้อนแล้วก็แบบมี
ฉันเพิ่งตื่นนะคะ
activity
โอ้ยเสียเวลา
ขอบคุณ
โอเคไหมคะ
ไม่โอเคได้ไหม
เออแม่โอเคได้ไหม
ไม่ทำได้ไหม
ทำเถอะ
เออเออมาอยากทำอ่ะ
เราขอละ เราอยากแบบกินข้าวกับเพื่อนๆในเมนูผัดพริกแกงหมู
เปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนเป็นแบบ หมูทอดไข่เจียวอย่างเงี้ยละค่ะ
อุ้ยหมูทอดน้ำมันกระเด็นนะคะ
เดียว
เดี๋ยว
พริกแกงน้ำมันก็กระเด็นค่ะ
พริกแกงไม่ได้น้ำมันกระเด็นเหรอ
ที่มึงจะ
ระวัง
โทษนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะเอาก็เอา
โอ้ยก็เพื่อนอยากกินข้าวกับเพื่อนนะ
โอเคโอเคเพื่อนอยากกินแต่เพื่อนก็ได้ทำเนาะโอเคเนาะโอเค
เดี๋ยวจะได้
เพื่อนอยาก
เดี๋ยวจะได้แดกสมใจ
งั้นเราแยกย้ายไปทำเลยไหมหรือยังไง
ไปเถอะ ไปสักทีไปจากตรงเนี้ย
โอเค
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนที่ทำเสร็จนะจ๊ะ
ไม่ได้
See you เจอกัน
เรียกกู้ภัยดับเพลิงให้ด้วยนะ พีเตอร์นั่นแหละ
ออกไปหมดแล้ว
มันไปแล้วอ่ะโอ้โห
เออ
กดออก
มันออกบายบาย
แล้วมึงบอก
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมก็จะมาทำพริกแกงนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ
ตามโจทย์ที่คุณไอบอกปลุกกูแต่เช้าเลยเวนเอ้ยปลุกกูแต่เช้าเลย แล้วก็ วันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ บางส่วน ใช้คำว่าบางส่วนนะแล้วก็ถ่ายในสภาพแวดล้อมที่ว่าเป็นครัวหลังห้องผมมันเนาะเออครัวหลังห้องผมแล้วก็จะมีรถวิ่งผ่านวิ่งไปมานี่แหละ ถ้าเกิดเสียงเข้าก็เออไปจัดการคนเดียวเสียงเข้าก็ ไม่รู้ละเรื่องมึงแล้วกันอ่ะ อย่างแรกนะครับผมอย่างแรกเราจะมาทำพริกแกงกันก่อนนะครับพริกแกงสูตรของผมมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะ
กระเทียม พริกแห้ง ที่แห้ง หอม อุ้ยแม่
ใบมะกรูด ที่บอก ถั่วฝักยาว แล้วก็แนะนำเป็นวิธีค่ะที่จริงเราเสร็จไว้แล้วนั่นแหละ หมู ครบแล้วเนาะ กะปิ
ไม่รู้เริ่มไงเลยค่ะ
เจ้าของรายการนะคะฝากไว้ตรงนี้เลยนะคะ อี พี หน้านะคะขอร้องเด็กหอโปรดเห็นใจเด็กหอ ให้เขามานั่งตำพริกแกงกันเองขอร้องนะคะ
ขอร้อง
ขอร้องเลย
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ตั้งน้ำไว้ เปิดแก๊สใหม่ ตั้งน้ำไว้ เพราะว่าเราจะได้แบบตำพริกแกงง่ายๆ
เดาเอานะตำพริกก่อน
เออ ผู้รู้
ผู้รู้
เออ
ตำพริกก่อน
เอ๊ะรู้
เราใส่พริกไป สี่เมตรห้าเมตร นะ อ่ะ ตำพริกก่อน ทีละอย่าง
กาเหล็กนะฮะแปลว่ากระเทย กระเทียม ถูกแล้ว นี่เอาไปซอยเอาไปตัดนะเอาไปตัดนะเออเอาไปตัดด้วย ถ้าไม่ดีก็ตัดออกนะเออ โอเค ซอยกระเทียมไปฮะ ซอยแล้วปุ๊บ อ่ะคราวนี้ผม
แล้วก็
อยากจะบอกว่าคือเอฟทำอาหารเป็น มอสทำอาหารเป็นซึ่งอยู่กับโจ จี้ทำอาหารไม่เป็นแต่อยู่กับเอิญ พี่ไอซ์ทำอาหารเป็นมากซึ่งไข่มุกทำอาหารไม่เป็น ไข่มุกทำอาหารไม่เป็นจริงๆนะก็เลย มันตำไม่ได้อะทุกคน แอบซื้อพริกแกงมาเอง ห้ามบอกใครนะ
ร้อยแปดสิบ
มันไปสิ
ได้
ใส่น้ำมัน
รอน้ำมันร้อนก่อนนะ อีก อีกหน่อย
เรามีนิดเดียวเราก็ใส่ไปนิดเดียวนะจ๊ะ
พอ
เพราะว่าอุ้ย เพราะว่า
อยากได้มะม่วงเออมะม่วง ทำไมมันดังคะ
มันเอาออกจากเตาไงคะเป็นเตาไฟฟ้า
มันต้อง
เราใช้อะไรคนอ่ะใช้ตะเกียบเหรอ
มันต้องใช้ช้อน
โอ้ยตะเกียบเดี๋ยวไปตกแต่งไม่เอาไม่ใช้ อุ้ยรอช้อนที่ใส่พริกแกงนั่นแหละเพราะว่าไงเราก็ผัดพริกแกง
เร็วก่อนกา มุจะใจร้อนอ่ะ
เราก็จะใส่พริกแกงลงไป ค่ะ
พอร้อนแล้วก็ลงไปได้
เสียงความอร่อย จงฟังใส่แล้วนะคะ Oh my god น่ากินมาก
เสียงของความอร่อย
อร่อยแน่ๆ
ผัดเลยอย่าให้พริกแกงไหม้นะ
แล้วเราก็ต้องผัดนะคะใครมีทัพพีก็ใช้ทัพพีผัดนะคะแต่เราไม่มีค่ะ โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยเจ็บมือ
เติมน้ำมันหน่อย
โอ้ my god ทำยังไงอ่ะไม่
เติมน้ำมันหน่อย ผัดเรื่อยๆแล้วก็
โอ้มันเจ็บนะ
โอ้ยมันต้องผัดเรื่อย
อ้าว ไม่น่าได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่น่าได้ค่ะ
เร็ว ช้อนยาวด้วย
โอ้โอ้ โอ้
ทำกับข้าวเยอะก็คือ ไม่ได้
ไว้ตกแต่งข้างหน้า รู้แต่มันน่ากินนะ
น่ากินสิ
เดินมาไหมคะ เดินมาถ่ายไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ถ่ายไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
สวย
เสร็จแล้วจ้าของมุกกี้โยเกิร์ตแตรง เราไปกินกับเพื่อนๆครับ
เสร็จ
เสร็จตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วจ้า
เสร็จแล้ว รอนานแล้ว
ข้าวเย็นหมดแล้วจ้ะ
พอปวดแล้วเนาะ
อวดฝีมือหน่อยอวดฝีมือ
ไม่เป็นไรเนาะ แล้วเราก็ไม่มีไก่ เรามีแต่กุ้งกับปลาหมึก
น่ากินมาก กินข้าวกันกินข้าวกัน
มึงอยาก
เขา
ใกล้ๆกันหน่อย
มึงมีแต่พริกเนี่ย
น่าอีสมากจ้ะ
ขออนุญาตกินขออนุญาตไม่คุยนะ
อุ้ยขออนุญาตค่ะ
กินอย่างนี้เหรอ
อาจจะ
เออเราต้องกินอย่างนี้เหรอ
ปากกว้างนิดนึงใช่เพราะว่าพวกคุณไม่มีข้าวนะคะคุณก็จะเค็มๆหน่อย
มือสั่นเลย
อืมแดงเนี่ยมันจะรีบนะ อืม
ขอบคุณมากนะวันนี้แบบสนุกมากเลยที่ได้ทำอาหาร
ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างที่ได้ทำกับข้าวอะค่ะ
โอ้ยสนุกมากเลยตลาด
มันก็ดีนะ คะ
โอ้ยเสียดายแย่
แต่ว่าวันหลัง
รู้ว่าตัวเองทำอาหารอร่อย
อาหารอร่อยอาหารทำอาหารอร่อยเดี๋ยวโอเคดีดีรายการสนุกรายการสนุกรายการ ดีรายการดีอย่าหาทำอีกนะรายการแบบนี้
เรากินหมดแล้วอะทุกคนกินหมดหรือยัง
หมดแล้ว
กินหมดเลย
แล้ว
หมดแล้วค่ะ
โอเค
รายการพี่ปิกนิกด้วยนะคะ
รถแปลกค่ะรถแปลก
รสแปลกแดกอร่อยครับแปลกแดกอร่อย
ฝากรายการ Fight for Food ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สนุกมาก ใครชอบดูการเล่นเกมอย่าลืมไปดู
ใครชอบไปต่างประเทศไปดูที่ปิกนิกนะคะ
คุณไข่มุกล่ะคะ
อร่อยอยู่ค่ะ
ถ้าอยาก
งั้นให้คุณ
อาหารก็ มาดูที่รายการรสแตกได้นะคะ
ได้ค่ะ ขอฝากรายการนี้ด้วยนะคะเฮ้เพื่อนทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย โอ้เสียง ไม่ได้
ไป